ฟ้า เดี๋ยวก่อน รอพี่ก่อนฟ้า
อะไรเนี่ยพี่แบ๊กจะอะไรกับฟ้าอีก
เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ พี่รักฟ้านะ
ไม่ แล้วก็จำไว้ด้วยนะว่ายังไงฟ้าก็จะไม่มีวันกลับไปคบคนแบบพี่
น้องดาววีคิดสมาย
ฟ้า เดี๋ยวก่อนฟ้า
เออ ขอโทษค่ะ
คุณออมคะ คือเมื่อคืนท่านประธานดื่มหนักไปหน่อยนะคะ ฉันก็เลยพาเขากลับมาที่นี่
อ๋อ ค่ะ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอคะท่านประธาน
คุณฟ้า คุณบอกผมมาเลยนะว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อคืนท่านประธานดื่มหนักไปหน่อยนะคะ ฟ้าก็เลยพามานอนที่นี่
ดื่มหนัก แล้วเมื่อคืนเรามีอะไรกันหรือเปล่า ฮะจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ผมขอโทษนะครับผมจำอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธาน ฟ้าเต็มใจค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน เอกสารค่ะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณออม เรื่องเมื่อเช้านี้คุณ
ฉันไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ นั่นมันเรื่องส่วนตัวของท่านประธาน ออมไม่อยากรับรู้ ขอตัวนะคะ
คุณฟ้า
ท่านประธานคะ เมื่อกี้ฟ้าโทรคุยกับแม่มาค่ะ ฟ้าเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง แล้วฟ้าก็โดนแม่ดุ ฟ้าจะทำยังไงดีคะ
คุณฟ้าไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง
จริงเหรอคะ ท่านประธานจะแต่งงานกับฟ้าเหรอคะ
ครับ แต่ผมขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนั้นฟ้าไม่ติดหรอกค่ะ แต่ฟ้าติดอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรล่ะครับ
ฟ้า ฟ้ากลัวท้องค่ะ
อ้ายอืมเดือนนี้ไม่มีให้ เดือนหน้าค่อยมาเก็บไป โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วไง ก็บอกไม่มีไม่มี ฟ้า
แฟนเก่ามาทั้งที ไม่คิดจะชวนนั่งหน่อยเหรอ
เออนั่งก่อนสิฟ้า นั่งก่อน
ฟ้าซื้อผัดไทยมาฝากค่ะ ของโปรดพี่แบ๊กไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะฟ้า เออ ว่าแต่ฟ้ามาหาพี่มีอะไรเหรอ
ฟ้าต้องการความรัก
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ ฟ้าเอาแฟ้มเอกสารมาให้ท่านประธานค่ะ
เออ เอกสารนี้ออมต้องขอตรวจก่อนนะคะ ก่อนที่จะเสนอบอร์ด
ไม่ได้ค่ะ เอกสารชิ้นนี้สำคัญมากสำหรับท่านประธาน คุณออมไม่มีสิทธิ์ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะท่านประธาน ฟ้าหวังว่าท่านประธานจะไม่ปฏิเสธงานแต่งของเรานะคะ
ฟ้า เธอคำนวณดีแล้วใช่ไหม ว่าเป็นลูกของท่านประธาน
นี่คุณออมคะ คุณออมพูดแบบนี้คิดว่าฟ้าท้องกับใครคะ
ก็ไม่รู้สิคะ แต่ฉันคิดว่าคงไม่ใช่ท่านประธานแน่นอนค่ะ
นี่คุณออม
ใจเย็นก่อนนะครับคุณฟ้า ผมว่ารอให้ลูกคุณคลอดก่อนดีกว่าครับเราค่อยแต่ง เพราะถ้าท้องอยู่แล้วแต่ง คุณจะอายคนอื่นเอานะครับ
ท้องก่อนแต่ง ฟ้าไม่อายหรอกค่ะ เพราะฟ้าได้สามีรวย
ไม่ต้องเครียดหรอกค่ะท่านประธาน เพราะเด็กในท้อง ไม่ใช่ลูกของคุณ
หืม นี่คุณจะไม่จบใช่ไหมคุณออม
นี่มันเรื่องอะไรครับคุณออม
คุณฟ้า ลืมที่ตรวจครรภ์ไว้ในห้องน้ำ เมื่อสามเดือนก่อนค่ะ
ทำไมไม่ท้องเนี่ย ทำยังไงดี แบบนี้ท่านประธานต้องไม่แต่งงานกับเราแน่เลย พี่แบ๊ก ท่านประธานอย่าไปเชื่อนะคะ มันอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้ค่ะ
มันคงไม่คลาดเคลื่อนถึงขนาดนี้หรอกมั้งคะคุณฟ้า
แต่เด็กในท้องนี้เป็นลูกของท่านประธานจริงๆนะคะ ถ้าคุณออมคิดว่าไม่ใช่ลูกของท่านประธาน แล้วจะเป็นลูกของใครได้
ลูกของผมเองครับ
พี่แบ๊ก
นี่ ฟ้ามาหลอกให้มีลูกกับพี่เพื่อจับผู้ชายเนี่ยนะ
เออ คือ
ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก ในเมื่อฟ้าทำกับพี่แบบนี้ พี่ก็จะไม่ขอยุ่งกับฟ้าอีก แต่ถ้าลูกคลอดออกมาแล้วพี่จะเป็นคนเอาลูกไปเลี้ยงเอง และฟ้า ก็ไปตามทางของฟ้าเถอะ
พี่แบ๊ก พี่แบ๊กกลับมาหาฟ้าก่อนอย่าเพิ่งทิ้งฟ้าไป พี่แบ๊ก ของใครเนี่ย ใช่จริงๆด้วย นี่มันกระเป๋าเพื่อนฉันนะ เธอขโมยกระเป๋าเพื่อนฉันเหรอยายเด็กเสิร์ฟ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ฉันไม่ได้จะขโมย ฉันแค่เปิดดูว่าเป็นกระเป๋าของใครค่ะ
ยีฟ้านี่
หืมขโมยแล้วยังจะแก้ตัวอีก
มีอะไรอะฟ้า
ก็ฉันเห็นเด็กเสิร์ฟนี่ขโมยกระเป๋าเธอนะสิ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์ฉัน
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ ฉันเห็นมันตกอยู่ ฉันก็เลยเก็บให้
ยังจะแถอีก ก็ฉันเห็นอยู่กับตาว่าเธอขโมยกระเป๋า
ใช่ ถ้าฉันทำหล่นจริงๆ ฉันจะไม่รู้ตัวได้ยังไง
อ๋อ อาชีพเด็กเสิร์ฟ เงินคงจะไม่พอกินสินะ ถึงได้มาขโมยของ
ได้ ห้าบาท แค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับคนอย่างเธอ ไปกันเถอะฟ้า เสียเวลา
งานเริ่มได้ไม่นานเอง แต่ฉันประมูลไปแล้วตั้งสามสิบล้านแน่
ฉันก็เหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ในงบที่ตั้งไว้นะ
ก็จริงของเธอ ฉันน่ะเตรียมมาไว้ตั้งหลายร้อยล้านแน่
ร้อยล้านจะพอเหรอ ฉันนะ ถ้าอยากได้จริงๆ พันล้านฉันก็จ่ายได้
จ้า
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ
อุ๊ย ระวังกันด้วยนะคะ แถวเนี้ย โจรมันเยอะ
จริงด้วย แถมยังเป็นโจรในคราบเด็กเสิร์ฟอีก เออ จะว่าไปงานประมูลหรูๆแพงๆแบบนี้ยังมีที่ราคาถูกๆอยู่อีก อยากรู้จริงๆว่าใครเขาจะเอา
นั่นสิ ไม่รู้ว่าคนที่ประมูลไปสติดีอยู่หรือเปล่า มีแต่ป่ากับหญ้าทั้งนั้น จะเอาไปทำอะไรได้
สวัสดีครับคุณออม ครับ ผมเห็นที่ที่หนองชะอมแล้วนะครับ ใช่ครับ ผมอยู่ที่งานประมูลแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมอยากได้ที่ผืนนั้นอยู่แล้ว ยังไงผมก็ต้องประมูลมาให้ได้ครับ
ใครอะ
ไม่รู้
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สงสัยจะเป็นบริษัทเปิดใหม่นะสิ ถึงได้รู้น้อยประมูลที่แบบนั้นไป
ก็จริงของเธอ คนไม่มีประสบการณ์ ก็อย่างนี้แหละนะ เออฟ้า แล้วเธอจะทำยังไงกับที่ดินที่เธอประมูลมาล่ะ ของฉันนะนะกะว่าจะไปเสนอขายที่บริษัท ดับเบิลยู เค เอส กำไรน่ะสองเท่าแน่ๆ
หืม ก็ว่าอยู่เล่นประมูลซะราคาสูงเชียว แต่ก็ไม่แปลกหรอก ฉันก็ตั้งใจจะไปขายให้บริษัทนั้นเหมือนกัน
แน่ใจเหรอครับ ว่าจะทำกำไรได้สองเท่า เกินความสามารถพวกคุณไปหรือเปล่า
อะไรของแก ยุ่งอะไรด้วย
อิจฉาหรือไง ที่บริษัทแกไม่มีเงินซื้อที่ดินเหมือนอย่างพวกฉัน
ผมไม่ได้อิจฉาครับ ผมแค่พูดตามที่เห็น
หืม แก
พอได้แล้วค่ะ สถานที่ประมูลห้ามมีเรื่องกันนะคะ ถ้ายังไม่หยุด ฉันคงต้องเรียกรปภ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
น่ารำคาญจริง เจอทั้งหัวขโมย เจอทั้งบริษัทบ้านนอก อ้าวฟ้า เธอก็มาที่นี่ด้วยเหรอ
แน่นอนสิ ฉันจะพลาดได้ยังไงล่ะ
จ้า แต่เสียใจด้วยนะ งานนี้เธอไปที่อื่นเถอะ
ได้ไง เธอนั่นแหละที่ต้องเป็นคนไป ฉันมาก่อน ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนสิ
สิทธิ์อะไรของเธอ งานนี้ใครดีใครได้ต่างหากล่ะ
หยก
หยุดก่อนครับ เข้าไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ ฉันมาติดต่อธุรกิจนะ
สมน้ำหน้า ขอบคุณนะคะ
คุณด้วยครับ เข้าไม่ได้นะครับ
เอ้า ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ใช่ ฉันมาเสนอขายที่ดิน มูลค่าเป็นร้อยล้านเลยนะ รปภอย่างแก รับผิดชอบไหวเหรอ ฮะ
ผมแค่ทำตามหน้าที่ครับ ผมให้พวกคุณเข้าไปไม่ได้จริงๆ
หน้าที่อะไร ใครเป็นคนสั่ง
นี่หยุดนะ นี่ทำไมถึงไม่ให้ฉันเข้าไป แต่ให้ยายนั่นเข้าไปได้
เอ่อ
สงสัยบริษัทนี้ เขาจะให้เข้าได้แค่คนที่มีมารยาทมั้งคะ
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอยี่หัวขโมย
รอบนี้ คิดจะมาขโมยของอะไรในบริษัทอีกล่ะ
อ๋อ ฉันขโมยมาแล้วล่ะค่ะ ก็มารยาทของพวกคุณไง
หยุดนะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ก็เห็นอยู่ว่ามันด่าฉันก่อน
หยุดได้แล้วครับ กรุณาอย่าสร้างความวุ่นวายที่นี่
แก คนที่งานประมูลนี่
อ๋อ นี่คิดจะมาขายที่เหมือนกันละสิ มาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยดีกว่า
ใช่ บริษัทนี้เขาไม่ซื้อที่กระจอกกระจอกของแกหรอก
พวกคุณพอเถอะครับ อย่าเสียมารยาทไปมากกว่านี้เลย
ทำไม มันเป็นใคร ใหญ่โตมาจากไหน ทำไมฉันจะพูดกับมันแบบนี้ไม่ได้
ก็เขาคือคุณแบกประธานบริษัทนี้ยังไงล่ะครับ
ฮะ ประธานบริษัท คุณแบ็คเองเหรอคะเนี่ย ฟ้าต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่เข้าใจผิดอะค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยหยกกะแล้วนะคะว่าคุณแบ็คต้องเป็นคนใหญ่คนโต ก็คุณแบ็คราศีจับขนาดนี้จะเป็นคนธรรมดาได้ยังไง เนอะฟ้าเนอะเนอะ
ใช่ค่ะ
เหรอครับ
เออคุณแบ็คคะวันนี้หยกมาเสนอขายที่ดินที่ประมูลได้นะคะ
ใช่ค่ะ รบกวนคุณแบ็คพิจารณาหน่อยนะคะ
ถ้าพวกคุณมาเรื่องนี้ ก็อย่าประจบผมให้เสียเวลาเลยครับ เพราะคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจ คือน้องสาวของผมครับ
น้องสาว
ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ ต้นข้าว น้องสาวของผม
ไม่จริง มันจะเป็นไปได้ยังไง
นั่นสิรวยขนาดนี้จะไปเป็นเด็กเสิร์ฟทำไม
แล้วคนรวยเขาทำอะไรกันเหรอคะ เขานั่งชี้นิ้ว ตีค่าคนอื่นที่อาชีพ เหมือนที่พวกคุณทำหรือเปล่า
แต่ที่ดินของฉันมันก็ทำเลทองจริงนะคะคุณต้นข้าวยังไงก็มีแต่ราคาขึ้นแน่ๆ
ใช่ค่ะใช่ ช่วยพิจารณาที่ดินของฉันอีกสักครั้งนะคะคุณต้นข้าวนะคะ
ได้ ฉันจะซื้อ แต่ซื้อในราคาห้าบาทนะคะ
ห้าบาท เธอจะบ้าเหรอ ใครเขาจะขาย
ทำไมล่ะคะ ก็เงินห้าบาทนี่ คือราคาที่พวกคุณเคยประเมินฉันไม่ใช่หรอ แล้ววันนี้ฉันให้พวกคุณห้าบาท มันยังมากเกินไปด้วยซ้ำ ไปกันเถอะค่ะพี่แบ๊ก เรายังต้องคุยเรื่องทำเหมืองพลอยที่หนองชะอมกันอีก
อะไรนะ เหมืองพลอยเหรอ
ที่หนองชมเนี่ยนะ มีเหมืองพลอย
ใช่ ที่ที่พวกคุณบอกว่าไม่มีค่า แต่พวกคุณเองต่างหาก ที่ไม่เห็นค่าของมัน
เก็บเงินห้าบาทนี้ แล้วก็เชิญออกไปจากบริษัทฉันด้วยนะคะ ไปกันนะคะพี่แบ๊ก
เดี๋ยวค่ะ คุณต้นข้าว คุณต้นข้าว
คุณแม่คะอย่าเพิ่งไปค่ะ
โอ้ย เสียค่าที่ไปตั้งเยอะ เราจะไปบอกพ่อแม่ยังไงเนี่ย
จบแล้วบริษัทฉันล้มละลายแน่เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน